ฮัลโหลแอนนาฉันมีน้องใหม่ด้วย มันสีแรกใส่น้ำด้วยนะบ๊ายบาย เดี๋ยวค่อยเจอกัน แค่นี้แหละ
คุยกับใครอะลูก
แอนนา
เลอสวัสดีค่ะ ครูนกเล็กค่ะ
ค่ะ ค่ะฮัลโหล
ฮัลโหลฮัลโหลใครอะเมื่อกี้คุยกับใครนะ
ค่อยจับแอนนา
เหรอบอกแอนนาเหรอ วันนี้เราก็มี ของเล่นที่เป็น น้องใช่ไหมลูก
แม่ในตรงนี้มันมีไง
เป็นตุ๊กตา วันนี้พิเศษนิดนึง เป็นน้องมีขวดน้ำด้วย
แต่มัน
ขวดนมเนี่ย
ต้องใส่น้ำก่อน
เหรอ มีแพมเพิร์สด้วย มี
ใช่
อันนี้อะไร
เฮ้ยสี
ที่ฉี่ นี่
มันขี้ได้ มันขี้ได้ มันขี้ได้
ขี้ได้เหรอ อ๋อ มันขี้ไม่ได้ลูกมันฉี่ได้อย่างเดียว นี่เนี่ยมันก็จะมีแบบให้กินน้ำ มีจุก เป็นขวดนม
นี่ด้านนี้ก็มีค่ะ
ด้านนี้ก็จะมีนี่ นอนหลับได้ด้วย ขยับตาได้ มีเสียงเพลง นะคะมาแกะกัน
เอ็มกล่อมกล่อม
ไหน
มีที่หวีผม
จ้า อันนี้
น้อง
กระโถน
ผมก็
อันนี้เป็น
มีกระโหนด้วยนะแม่มีสะโครกด้วย
เหรอ นี่มีแพมเพิร์สด้วย
แพมเพิร์ส
แพมเพิร์สไว้ใส่ให้น้อง นะ
แพมเพิร์ส แพมเพิร์ส
ขาออกก่อน
เอ้าอะไรอ่ะ
ไม่เอา
เนี่ย
แพมเพิร์สแพมเพิร์สไง เหมือนเมื่อก่อนที่หนูใส่อ่ะจำได้ไหม หนูเคยใส่ไหมแพมเพิร์สอ่ะ
ตัวเล็ก ตอนเป็นน้องๆนะตัวเล็กๆนะ
ใช่ ใช่ตอนหนูเล็กๆอ่ะ
ตัวแม่ท้องใหญ่นะ
จ้า
ตื่นแม่รู้น้องตื่นมาแล้ว
จ้า
แม่รู้
อ้าวน้องตื่นแล้วเหรอไหนหันไปสิน้องตื่นแล้วนี่ลุกนั่งน้องก็ลืมตา พอน้องนอนก็ทำไม
ปิด
หลับตา แม่แกะมือก่อนลูก ขวดนม
กระจก ฮัลโหล แม่ โอ้โห
ไหนส่องกระจกได้เหรอ อันนี้ขวดนมนี้เดี๋ยวแม่ไปเติมน้ำให้นะ
จ้ะ น้องน่ารักจังเลยนะคะ มันสามารถ นั่งได้ด้วยนะคะดู อย่างนี้ค่ะนั่งอะไรอย่างนี้สีอะไรด้วยนะคะมันต้องขอ ไปใส่กางเกงในกันนะคะ สามารถใส่แฮมเบอร์ด้วยนะ ต้องขอยไม่ได้นะต้องใส่แฮมเพิร์ส แฮมเพิร์ส แฮมเพิร์ส มันจะสามารถสีได้ด้วยนะคะ สามารถสีได้ด้วย
นี่แม่เติมน้ำมาให้แล้ว อ่ะจับไว้
หยุด
นี่เดี๋ยว
น้ำ
นี่ตรงนี้ <laughs> มีตู้ฉี่ด้วย จ้ะ ไม่กินเอานี้ออก
หนูไม่ได้เป็นน้องตัวเล็กๆนะ
<laughs> น้องร้องด้วย ป้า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 เรียกพ่อด้วย อ่ะ ใส่เข้าไปสิลูก บีบให้น้องกินด้วย เดี๋ยวแม่ใส่ให้ แม่ใส่ให้แม่ใส่ให้ เอ้ย อ่ะได้แค่นี้แหละถูกใจอ่ะ โอ้ยถูกใจน้องฉี่แล้วเนี่ย อ่ะนั่งฉี่ อ่ะน้องนั่ง กินน้ำ อ่ะน้องนั่งกินน้ำ
พอแล้ว
อ่ะ
พอแล้ว
พอแล้วเหรอ อ่ะ น้ำออกไหม ออกหน่อยนึงเปียกหน่อยนึงเดี๋ยวแม่ ชูเช็ดให้ เอาใหม่ นั่งลง กินน้ำ ให้น้องกินน้ำด้วยยกขึ้น มันต้องนอนนะลูก นอนน้องนอน
โอ้ยกระโปรง
เปิดกระโปรงเดี๋ยวกระโปรงเปิดอ่ะ นอนเนี่ยนอนชึบ ไหลไหม
อะไร ไหลแล้วไหลแล้ว
ไหน
เนี่ย
ไหน เออใช่น้องฉี่จริงๆด้วย น้องฉี่ได้อ่ะถูกใจ
อย่าถูกมันเหม็น
ฮะ
อย่าถูกมันเหม็น
เอออ่ะ พอละน้องฉี่พอละ เปียกเชียว ทิชชู่เช็ด เช็ดอ่ะ
จะใส่แพมเพิร์ส
เออใส่แพมเพิร์สให้น้อง มา น้องนอน ยกแขนขึ้น <laughs> น้องร้อง เดี๋ยวเช็ดก่อนเมื่อกี้เปียกน้ำร้องสิ โอ้น้องร้องแล้วถูกใจ เร็ว เนี่ย ปึ๊บ ลอก ตรงนี้นี่นี่เหมือนใส่แพมเพิร์สเด็กๆเลยนี่อ่ะ แปะไว้ อ่ะ ทางนี้ ดึงสิ ดึงสิลูกดึงตรงนี้ ดึง ดึงแปะ แปะละ โอเค อ่ะ
ต่อไปมาทำผม
ทำผม ทำผมให้น้องหน่อย
แม่ดึงโบออกให้หน่อยสิ
เอาหวีมา
แม่ดึงโบออกให้หน่อยสิ
แม่เอาหวีออกให้ ผมน้องก็สวยอยู่แล้วนั้นถูกใจ
ว้าสวยจังเลย
นะ หวี
ผมยาวจังเลยหนูไม่ได้ผมยาวนะหนู ผม เพราะว่าแม่ตัดผมให้หนูหนูก็เลยผมยาว
แล้วหนูอยากไว้ผมยาวไหมล่ะ อยากใช่ไหมโอเคงั้นรอบนี้เดี๋ยวแม่ไม่ตัดผมให้ละเดี๋ยวไว้ผมยาวแล้วกันโอเคไหม แต่ตัดผมม้านะเพราะว่ามันจะบังตาเข้าใจไหมลูกแยงตาแต่ตาเหล่เนี่ย <laughs> เอาหวี เอาติดกิ๊บติดกิ๊บติดกิ๊บให้น้อง
เดี๋ยวก่อนหวีมันผมมันติดกันต้องหวีให้หมด
เหรอ
ใช่ จะไปส่องกระจก
นะคะโอ้ยเรา ติดกิ๊บให้น้องสิคะนี่ติดกิ๊บตรงนี้เหรอลูกนี่
ตะกี้ตรงนี้สวย
ตรงไหนลูก
เนี่ย
โอเค
ผักเปีย
ถักเปียหนูถักเป็นเหรอลูก อ๋อนี่เหรอถักเปียเนี่ยเหรอ
และต้องสระผม ทำเหมือนเอลหนูจะทำผมเหมือนเอลซ่า
เอามาไม่ทำให้มา
หนูจะทำผมเหมือน
ทำผมเหมือนเอลซ่าทำยังไงถักเปียอ๋อถักไปถักมาใช่ไหม อย่างนี้ใช่ไหม อย่างนี้ใช่ไหม นี่ เปียเหมือนแอนนาเลยอย่างนี้ใช่ไหม
เอ้ยเหมือนเอลซ่านะ
นี่เลยใช่ไหมอ๋อเหมือนเอลซ่าใช่ไหม
ใช่
เหมือนเอลซ่าไม่ใช่เหมือนแอนนาเนาะ ถักเปียเหมือนเอลซ่าเลย
จะไปมัดยางแม่
มัดยางนี่ไงแม่มัดแล้วลูกเสร็จเรียบร้อยแล้ว
อย่างนี้นะ
ติดกิ๊บไหม
ติด
ติดกิ๊บตรงนี้ ติดให้น้อง โอเค
ตัวติดตรงนี้ก่อน
ได้ได้ เอออ่ะ เสร็จแล้วค่ะ นี่ ส่องดูสิ เหมือนแอนนายังเอ้ยเหมือนเอลซ่ายัง
หมดแล้ว
เหมือนแล้วเตรียมเอลซ่าเลยโอเค เดี๋ยวจะพาน้องไป เที่ยวใช่ไหมลูก
เที่ยวทะเล
เที่ยวทะเล เสร็จแล้วใช่ไหมคะ ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืม
กดติดตามทางกดไลค์กดติดตามค่ะบาย
เอาใหม่พูดใหม่พูดใหม่
ยังกดติดตามทางครั้งเลยกดแท้ค่ะบาย
พูดช้าๆลูก เอาใหม่1 2 3
อย่าลืมกดติดตามทางครั้งเลยกดติดตามค่ะบาย
บ๊ายบายค่ะ เอาอุ้มน้องด้วย